สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน intro เพลงแค่โสดนะครับเพลงนี้จะอยู่ที่คีย์ E minor นะครับท่อน intro เนี่ยผมก็จะใช้กีตาร์เล่นเป็นเมโลดี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับอ่าสำหรับท่อน intro เพลงแค่โสดนะครับที่จริงจะเป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์นะครับเดี๋ยวจะใช้กีตาร์เล่นเป็นเมโลดี้นะครับเริ่มต้นก็คือสายหนึ่งช่องสิบห้าสายหนึ่งช่องสิบสี่ครับ อ่าแล้วก็ลงที่สายสองช่องสิบสองครับ ตรงนี้เนี่ยเราลงทีแรกเราดีดค้างไว้ ปล่อยหางเสียงค้างไว้นะครับแล้วเราก็เล่นเป็นโน้ตตัวหยุด อ่าอีกห้าทีนะครับคือค้างไว้หนึ่งทีแล้วก็เล่นเป็นโน้ตตัวหยุดอีกห้าที อ่าอันนี้คือวรรคต่อมานะครับเราก็จะมาย่ำเมโลดี้ที่สายหนึ่งช่องสิบห้ากับสิบสี่เหมือนเดิม ทีนี้มาลงที่สายสองช่องสิบห้าแทน เหมือนเดิมครับลงหนึ่งทีค้างไว้ แล้วก็ดีดอีกห้าทีเป็นโน้ตตัวหยุด นะครับแล้วก็ ต่อมาก็คือสายสองช่องสิบเจ็ด สายสองช่องสิบห้า ลงที่สายสามช่องสิบสอง ลงทีแรกค้างไว้ยาวๆแล้วก็ เล่นเป็นโน้ตตัวหยุดอีกห้าทีครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราจะเบิ้ลอีกหนึ่งที เพื่อที่จะมาเปลี่ยนเมโลดี้ใหม่ ก็เป็นสายสามช่องสิบสอง สายสามช่องสิบสี่ แล้วก็ลงที่สายสองช่องสิบสอง แล้วก็เล่นเป็นโน้ตตัวหยุด ตรงนี้สามทีนะครับ อ่าแล้วก็เล่นที่สายสามช่องสิบสี่อีกสองที แค่นี้ครับ อ่านะครับอันนี้ก็จบรอบแล้วแล้วเราก็วนแบบนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆให้ดู อ่านะครับเป็นแบบนี้ครับอ่าลองเล่นเป็นจังหวะเพลงนะครับอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นท่อน intro เมโลดี้ในเพลงแค่โสดนะครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ